ดอกพิกุลกร่นกรุ่นพิกุลกลิ่นนะ
กลิ่น พระถวิล
พระถวิล
บ่อวาย
บ่อวายหวน
คิดกลิ่น
คิดกลิ่นยุพินชวน
จิตตะยั้ง
จิตตยังนะเอ้ยจิตตะยังนวังในนี่
ยั้ง คือจิตยั้งนั่นแหละแต่ว่าเวลาเป็นกาบเขาจะมีตะลงไปนะ
จิตตะยังนวังใน
โอ้ยเก่ง
ก็เมื่อเดินป่าก็คิดถึงนางในวังนะคะในรั้วในวังกลิ่นแบบนี้แหละแบบอวนๆแบบดอกไม้ไทยนะ
อ๋อเอานี่มาให้คุณมานั่งใช้
วัดจันกระเพาะค่ะปีนี้เสียดายมากว่าโรยเร็วนะอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้ร้อนแล้วก็ ฝนก็น้อยนะทำให้จันกระเพาะนี่ร่วงเร็วมาก อากาศนี่มีผลต่อดอกไม้ไทยนะคะเพราะว่าดอกไม้ไทยเนี่ยจะออกเยอะเลยก็ตอนหน้าร้อนใช่ไหมคะ
จวัน
เบญจวรรณคือชื่อโคชื่อคนนะ
เบญจวรรณ
<laughs> สมัยนี้เป็นชื่อคนแล้วเนาะเบญจวรรณ
นึกถึงวันที่เข้าเฝ้า
เบญจวรรณนึกถึงวัน
ได้เห็นเจ้าต้องในฤทัยหวน นกกระแลแลลับพี่ขับครวญ แลตามสามสงวนจนลับตา
ดอกพิกุล